มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องนะครับที่ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะครับ ต้อง รู้แล้วก็ นะครับต้องทราบ รวมถึง ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการตชด.นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข นะครับกระทรวงยุติธรรมโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินต้องรับ ฟังเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องการทุจริตกำไร EM นะครับ วันนี้เราจะมีทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมครบถ้วน นะครับกันแบบดูเด็ดเผ็ดมันเอาวันนี้ว่ากันแบบมันๆไปเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจกัน เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของผู้กำกับพระประแดงนะครับได้มีการแต่งตั้งนะครับกกตร.โรงพักนะครับโดยใช้นักการเมืองท้องถิ่นมาเป็นนะครับกตร.โรงพักผมเตือนไว้ก่อนนะครับว่า คุณจะตั้งใครก็ได้แต่อย่ามีการเปิดธุรกิจมืดโดยผ่านกกตร.โรงพักนะครับไม่ว่าจะเป็นจอเจี๊ยบหรือจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือจะเป็นกำนันออ่างอะไรก็แล้วแต่ นะครับตราบใดก็ตามที่ผมยังอยู่พระประแดงจะต้องไม่มีธุรกิจไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนันทุกชนิดนะครับและธุรกิจมืดที่กกต.โรงพักนะครับโดยจอเจี๊ยบนะครับกับกำนันออ่างนะครับเป็นผู้ดูแลให้กับผู้กำกับพระประแดงผมประกาศณวันนี้ต่อหน้าพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับว่าตั้งแต่ผู้กำกับพระประแดงคนนี้เข้ามาดำรงตำแหน่งที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการสร้างความแตกแยกสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่พระประแดงนะครับจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการแต่งตั้งนะครับนักการเมืองท้องถิ่นนะครับเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์โดยการแต่งตั้งนะครับเป็นกระบวนการในการใครจะเปิดบ่อนธุรกิจมืดหัวยี่กีนะครับอะไรต่างๆต้องผ่านจอเจี๊ยบหรือกำนันอนะครับโดยที่เป็นมือเป็นไม้ให้กับผู้กำกับพระประแดงดังนั้นประกาศให้พี่น้องประชาชนชาวพระประแดงทราบนะครับว่า ถ้าหากท่านถูกรีดไถจากตำรวจพระประแดงหรือนะครับนักการเมืองท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นจอเจี๊ยบหรือจะเป็นกำนันออ่างซึ่งขณะนี้เนี่ยครับบ้านของกำนันออ่างนะครับก็ลุกล้ำลำที่ลำน้ำนะครับโดยไม่ได้ขออนุญาตกรมเจ้าท่าเพราะว่ามีลูกหลานเป็นหน้าห้องของอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับผมฝากนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับในขณะนี้ผู้กำกับพระประแดงเข้ามาทำให้โรงพักพระประแดงเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากมีการโยกย้ายตำรวจนะครับแล้วก็ตำแหน่งต่างๆโดยไม่เป็นธรรมอาศัยโดยฮวงจุ้ยนะครับโดยเอาสินแสมาดูนะครับสถานที่ต่างๆในโรงพักสร้างปัญหาให้กับข้าราชการตำรวจในท้องที่อำเภอพระประแดงนะครับก็ต้องเป็นเรื่องแรกที่เราจะต้องพูดถึงกันถ้าหากยังมีธุรกิจมืด ผมยืนยันนะครับว่าจับหมดไม่ว่าจะเป็นเด็กของชนสวัสดิ์อัศวเหมก็ตามที่มีการกล่าวอ้างกันนะครับหรือจะเป็นเด็กของคุณประชาประสบดี เราไม่สนใจนะครับผมยืนยันว่าถ้าเปิดผมจับนะครับผมประกาศให้ทราบเลยและเราไม่มีการรับผลประโยชน์ใดทั้งสิ้นจากนักการเมืองท้องถิ่นพวกนี้แล้วก็ไม่มีการรับเงินที่ผู้กำกับพระประแดงเสนอเงื่อนไขให้ผมมาผมไม่รับผมยืนยันว่าผมมีเงินเพียงพอแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินนะครับนักมวยผมต่อยทีทิปกันเป็นแสนๆนะครับไอ้เงินที่เสนอมา 50,000 อะไรเนี่ยนะครับเราไม่สนใจถ้าหากคุณเปิดผมจับผมยืนยันอย่างนี้ละกันนะครับยิ่งคุณเสนออย่างเงี้ยนะครับเรายิ่งชอบเลยนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าถ้าเปิดกูจับแค่นั้นเองนะครับสรุปง่ายๆนะครับ เรื่องต่อมานะครับ เป็นเรื่องของนรขหนองคายที่มีการออก Facebook ว่า เรื่องที่มีการปล้นยาเสพติด2ล้านเม็ดยาบ้า2ล้านเม็ดยาไอซ์116กิโลกรัมไม่เป็นความจริงนะครับขณะนี้นะครับมีการรับสารภาพของจ่ากุ้งมีการขนยาเสพติดมาทั้งหมด10ครั้งแล้วก็นรขนะครับที่มีการสอบสวนเนี่ยปล่อย จ่ากุ้งเนี่ยนะครับให้หลบหนีไปจากประเทศไทยไปสู่ประเทศลาวนะครับแล้วก็ไปร้องให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ช่วยออกหมายจับให้โดยผู้การหนองคายรับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับเรื่องนี้เราได้มีการร้องปปป.และตอนนี้ปปป.ได้มีการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ฝากถึงพี่ใหม่นะครับสุชาตินะครับธีรสวัสดิ์ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดให้ลงไปดูแลคดีนี้นะครับแล้วเรากำลังทำเรื่องขอให้มีการโอนคดีนี้นะครับจากสภ.ท่าบ่อจังหวัดหนองคายมาให้กองปราบปรามเป็นผู้ทำคดีแทนเกี่ยวกับคดียาเสพติดเนื่องจากว่านรขชุดนี้เป็นผู้มีอิทธิพลนะครับฝากผู้บัญชาการทหารเรือนะครับในขณะนี้ผลการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วนะครับปรากฏว่า จ่ากุ้งให้การรับสารภาพว่าขนยามาทั้งหมด10ครั้งพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่านรขหนองคายนะครับร่วมกับนรขที่สัตหีบบางคนนะครับร่วมกันค้ายาเสพติดขนยาเสพติดมา10ครั้งพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าบ้านเมืองไม่ชิบหายได้ยังไงในเมื่อมีนรขหนองคายแบบนี้บางคนนะครับร่วมกับไอ้จ่ากุ้งนะครับกับร่วมกับทางพ่อค้ายาเสพติดที่ฝั่งหนองคายทำการค้ายาเสพติดกันมาอย่างยาวนาน ยอมรับสารภาพว่าขนมา10ครั้งหลังจากสอบเสร็จแล้วเนี่ยปล่อยให้จ่ากุ้งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีออกจากนะครับนรขหนองคายนะครับไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีแล้วทิ้งรถและข้ามฝั่งไปยังประเทศลาวได้พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าผู้บัญชาการทหารเรือจะรับผิดชอบยังไงในเมื่อลูกน้องของคุณที่เป็นนรขหนองคายและนรขที่สัตหีบชื่อจ่ากุ้งยอมรับสารภาพแล้วว่าค้ายาบ้าค้ายาไอซ์ขนมาทั้งหมด10ครั้งก็ฝากผู้บัญชาการทหารเรือฝากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฝาก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยาบ้าจะหมดไปได้ยังไงนะครับแล้วก็ฝากท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะที่รับผิดชอบกระทรวงยุติธรรมที่ดูแลเรื่องยาเสพติดของหน่วยงานปปส.
เมื่อตำรวจเมื่อทหารเรือเนี่ยยอมรับแล้วว่ามีการค้ายา10 ครั้ง และจะทำยังไงครับจับไม่หมดสักทีเพราะอะไรเพราะมีทหารเรือชื่อไอ้จ่ากุ้งเหี้ยๆแบบนี้นะครับทำการค้ายาถึง10 ครั้งพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับยาบ้าครั้งละ2 ล้านเม็ด10 ครั้งก็20 ล้านเม็ดยาไอ116 กิโลนะครับ10 ครั้งเท่าไหร่ครับลองคูณเข้าไปดูกี่ตันแล้วครับพี่น้องประชาชนและประเทศไทยไม่ชิบหายยังไงคนไม่ติดยาเต็มบ้านเต็มเมืองได้ไงในเมื่อทหารเรือบางคนเนี่ยค้ายาเสพติดโดยมีหลักฐานชัดเจนว่านะครับหลังจากสั่งยามาแล้วพอถูกจับได้ก็ไปปล้นยาจากนะครับฝ่ายปกครองมาโดยเฉพาะปล้นมาจากผู้ใหญ่บ้านกับกำนัน นะครับเรื่องนี้มีการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วผู้บัญชาการทหารเรือจะรับผิดชอบยังไงในเมื่อลูกน้องคุณทำการค้ายาเสพติดถึง10 ครั้งนะครับเรามีหลักฐานเชื่อมโยงทั้งหมดแต่ผู้บัญชาการทหารเรือก็ไม่สนใจกลับปล่อยปละละเลยแล้วก็เก็บเรื่องเงียบเอาไว้นะครับ ให้นักข่าวเก็บเรื่องเงียบแล้วเราขอหนองคายลอยตัวสุดท้ายไอ้จ่ากุ้งหนีไปประเทศลาวได้โดยไม่มีความผิดพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าสอบเสร็จแล้วมีการปล่อยให้ไอ้จ่ากุ้งเนี่ยหลบหนีออกจากนรขหนองคายไปได้พี่น้องประชาชนคิดดูนี่คือความบัดซบความอัปยศของประเทศไทยที่มีข้าราชการเหี้ยๆนะครับบางตัวนะครับทำการค้ายาเสพติดโดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารเรือต้องตอบสังคมไม่ได้ว่าเมื่อลูกน้องคุณสอบเสร็จแล้วเนี่ยทำไมคุณถึงปล่อยให้ไอ้จ่ากุ้งเนี่ยหลบหนีออกจากที่สอบสวนไปได้ทั้งที่ หลังจากที่มีการรับสารภาพและมีการเซ็นชื่อ แทนที่จะใส่กุญแจมือเอาไปขังกลับปล่อยให้หนีออกไปจากค่ายนรขหนองคายได้ก็ฝากผู้บัญชาการทหารเรือนะครับต้องมีคำตอบให้สังคมถ้าไม่นั้นผมก็จะขยี้ขยี้ขยี้แบบนี้แหละทุกวันดูซิว่าผู้บัญชาการทหารเรือจะอยู่ยังไงท่านเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองแต่ท่านปล่อยให้ทหารเรือนะครับลอยนวลโดยไม่มีการดำเนินคดีแต่อย่างใดและวันนี้ มันจะทำยังไงประเทศชาติไม่ชิบหายเลยครับผมถามท่านผู้บัญชาการทหารเรือด้วยนะครับช่วยตอบคำถามสังคมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งระหว่างนรขนะครับก็คือ ฝากผู้บัญชาการทหารเรือนะครับถ้าท่านไม่จัดการเราจะขยี้ทุกอาทิตย์นะครับนะแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ เวลาประมาณช่วงบ่ายๆมีการจับยาเสพติดโดยตชด.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อันนี้เป็นหน่วยงานของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับคนละคิววันนี้คิวทุกหน่วยงานวันนี้คิวแต่เรื่องชั่วๆวันนี้นะครับมีการจับกุมพ่อค้ายาเสพติดนะครับแม่ค้ายาเสพติดนะครับที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับในพื้นที่ของสภ.ท่ายางจังหวัดเพชรบุรี จำนวนยาบ้า 5,800 เม็ดบอกว่ามีตชด.รับสินบนในการปล่อยตัวผู้ต้องหาค้ายาเสพติดเอาคนขับรถคนเดียวไปส่งสภ.ท่ายางนะครับจังหวัดเพชรบุรีต่อมา เราได้มีการร้องเรียนรับการร้องเรียนจากผู้ต้องหานะครับที่ถูกจับกุมว่าทำไมจับกุมคนเดียวทั้งที่เขาไม่ใช่เจ้าของยาเจ้าของยาตัวจริงนะครับกับลูกสาวมีการยึดรถนะครับรถเก๋งของลูกสาวของเจ้าของยาได้นะครับและไปส่งที่สภ.ท่ายางเราได้มีการพูดคุยกับทางผู้กำกับสภ.ท่ายางจังหวัดเพชรบุรีปรากฏว่าผู้กำกับสภ.ท่ายางกับพวกเอาข้อมูลความลับของเราไปแจ้งให้กับนะครับคนที่ค้ายานะแล้วก็ให้คนค้ายามาข่มขู่พยานของเราเรื่องแบบนี้ฝากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงในเมื่อตำรวจเฮงซวยแบบนี้นะครับเอาความลับของทางราชการนะครับไปเปิดเผยให้กับผู้ค้ายาเสพติดแล้วก็ปล่อยให้ผู้ค้ายาเสพติดลอยนวลจากพื้นที่สภ.ท่ายางเพชรบุรีไปได้ยังไงนะครับกระบวนการเหล่านี้นะครับเอายาเสพติดไปขายที่เพชรบุรีทุกอาทิตย์นะครับผ่าน รถยนต์นะครับแล้วก็ถูกตชด.ประจวบคีรีขันธ์จับได้นะครับเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ดังนั้นเรื่องนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจตชด.นะครับ ต้องรับผิดชอบทำการสอบสวนกระบวนการของตำรวจตชด.ที่มีการเรียกรับสินบนปล่อยพ่อค้ายาเสพติดให้หลุดพ้นคดีไปแล้วก็นะครับไม่เอาไปตัวไปส่งที่สภ.ท่ายางเพชรบุรีแล้วก็ขอให้มีการตั้งกรรมการสอบผู้กำกับนะครับท่ายางเพชรบุรีด้วยนะครับที่เอาความลับของทางราชการนะครับไปเปิดเผยให้กับ ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดนะครับที่อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับเรื่องนี้วันอังคารเราเจอกันที่นะครับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีนะครับบอกให้รู้เลยว่าผมไปแน่นะครับเพราะว่าสไตล์ผมคือ บูล้างผลาญอยู่แล้วนะครับ เรื่องต่อมานะครับพี่น้องประชาชนครับ มีผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับอ่างศิลาวิทยาคมนะครับได้มีการ ออกแถลงข่าวนะครับโดยใช้เพจของนะครับโรงเรียนอ่างศิลานะครับ วิทยาคมนะครับ แจ้งให้ทราบว่า เรื่องการถูกล่วงละเมิดทางเพศของเด็กอายุ 14 ปีนะครับที่มีผู้ต้องหาทั้งหมด 12 คนมีครู 1 คนผลปรากฏว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยบอกว่าไม่พบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือ DNA ของผู้ต้องหาแต่อย่างใดจึงออกมาแถลงข่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนไม่เป็นความจริงผมอยากจะสอบถามทางผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยว่าคุณรู้ได้ยังไงความลับของทางราชการว่า DNA ของเด็กนักเรียนที่มีการล่วงละเมิดทางเพศรวมทั้งครูเนี่ย 12 คนนะครับออกมาแล้วเราได้มีการสอบถามไปยังผู้กำกับนะครับสภ.แสนสุขหรือพนักงานสภ.แสนสุขหรือนังนะครับผู้บังคับการ ไม่ใช่รองผู้บังคับการจังหวัดชลบุรีที่รับผิดชอบคดีนี้ผล DNA ยังไม่ออกเลยแต่ นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนออกมาแถลงข่าวแล้วว่าไม่เป็นความจริงพรุ่งนี้เราดำเนินคดีที่ปท.นะครับกับผู้อำนวยการโรงเรียนกับสื่ออีกช่องหนึ่งในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์นะครับก็เป็นข้อมูลให้ทราบว่าพรุ่งนี้ผมจัดให้ 9 โมงเอาครอบครัวเด็กไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับที่ปท.กับ ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคมแล้วก็สื่อมวลชนช่องหนึ่ง นะครับเป็นช่องพีอะไรผมจำไม่ได้แล้วครับแต่ว่ามีนักข่าวทำข่าวแล้วก็นำข้อมูลเท็จนะครับเสนอกับทาง พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดีของคดีนี้นะครับแล้วก็ทำให้เด็กเกิดความเสียหายนะครับจึงต้องมีการดำเนินคดีกับผู้อำนวยการโรงเรียนในข้อหาใช้ข้อความอันเป็นเท็จในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับมาตรา 14 วงเล็บ 1นะครับพรุ่งนี้ก็จัดให้อีกคดีหนึ่งอันนี้เป็นของโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการที่มีการแถลงข่าวอันเป็นเท็จนะครับออก Facebook ของโรงเรียนนะครับนี่ก็จัดให้อีกคดีหนึ่งนะครับ